เอาละครับเดี๋ยวเราจะกลับมาดูนะฮะคะแนนของคนที่สองนะครับของทั้งฉะเชิงเทราแล้วก็ทั้งนครนายก
ครับ ครับ
นะฮะตอนนี้ฉะเชิงเทรานำอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อ เก้าร้อยสามสิบ
ครับ
หกสิบ คะแนนนะฮะมาดูคะแนนของน้องสต๊อปก่อนคนที่สองคะแนนของน้องสต๊อปคือ เท่าไหร่ครับ
ออกมาเป็น
เก้าร้อย เก้าร้อยยี่สิบห้าคะแนนเก้าร้อยยี่สิบห้าแสดงของคุณต้องบวกหกสิบโอ้โหน้องเติ้ล
หนักหนาหนักหนาบวกหกสิบเป็นเก้าร้อยแปดสิบห้า
น้องเติ้ลคราวนี้ทำได้ไหม
เก้าร้อยหกสิบค่ะ
เก้าร้อยหกสิบ
เก้าร้อยแปดสิบห้านี่น้อยคนจะทำได้อะ
ใช่ใช่ใช่
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ต้องดูกรรมการครับกรรมการพร้อมนะครับคะแนนของน้องเติ้ลจากนครนายก คือ
เก้าร้อยแปดสิบห้านี่เกือบเต็มเลยนะฮะ
เกือบเต็มนะครับ
คะแนนเธอจะเป็นเท่าไหร่นะครับเก้าร้อยแปดสิบห้าจะถึงหรือไม่นะฮะ
เก้าร้อยแปดสิบห้า
คะแนนยังไม่หยุดตรงนั้นนะฮะ
ถึงจะเสมอ โอ้โห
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 เก้าร้อยแปดสิบคะแนน
ไม่ต้องแปดสิบห้า
คุณดู
เก้าร้อยแปดสิบนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
ไม่ใช่ธรรมดาเก้าร้อยแปดสิบ
ขาดอีกยี่สิบคะแนนเต็มเลยนะ
ถือว่าได้เยอะมากแต่ตอนนี้นักร้องทั้งสองทีมทำความลำบากใจให้กับคนที่สามเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าคะแนนจะต่างกันเพียงห้าคะแนน โอ้โห
ถือว่าไม่ต่างก็ได้
ทั้งสองคนน่าจะพอใจนะในคะแนนของตัวเองนะฮะอ้าวเดี๋ยวเชิญกลับประจำที่ก่อน
พอใจไหมฮะ น้องเติ้ลโอเคนะเก้าร้อยแปดสิบนะครับเก่งมากครับโอ้
โอ้โห
โห
ห้าคะแนนคุณดู
โอ้ยไล่กันอย่างนี้
ตอนนี้คะแนนรวมทั้งสิ้นนะฮะหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้าเป็นของฉะเชิงเทรานะครับหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเป็นของนครนายก
ฮะ ครับ ครับ
ห้าคะแนนนี้จะมีความหมายสำหรับคนสุดท้ายเป็นอย่างยิ่ง
ตอนนี้คนสุดท้ายเหมือนกับว่าภารกิจทั้งหมดกลับมาฝากไว้ที่เราแล้ว
อยู่ที่เขาแล้วตอนนี้
ก็คือน้องวิมนะครับ
นะฮะซึ่งคราวก่อนที่เข้าเข้ารอบมาน้องวิมก็ร้องเป็นคนสุดท้ายเช่นเดียวกัน
เป็นคนคะแนนตาม
ตอนนั้นคะแนนตามสามารถตีตื้นขึ้นมาจนชนะได้
จะบอกให้ว่าคราวที่แล้วนครนายกเข้ารอบ
ฮะ
ก็ตามครับพี่
ตามเช่นเดียวกัน
ตามเท่าไหร่ครับบอย
สามสิบห้าครับ
ตามสามสิบห้าคะแนน
สามสามสามสิบห้าแล้วก็แซงขึ้นมาชนะได้
เรียกว่ามือสุดท้ายเป็นมือตีตื้นทั้งคู่ครั้งนี้นะครับก็ต้องกลับมาเป็นคิวของนครนายกร้องก่อนเพราะฉะนั้นผมจะคุยกับทางฝั่งนครนายกนะครับ
นะ เอาละ ฮะ
สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกครับคุณต่อจันทศรครับสวัสดีครับคุณต่อครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณต่อ
ครับสวัสดีครับ
เป็นสจนะฮะ
นะฮะ
ครับผมครับ
สจ เมื่อกี้ฟังแล้วเป็นไงครับตามเขาอยู่ยี่สิบกลายเป็นตามหกสิบกลับมาเป็นตามห้าคะแนน
ห้าคะแนน
สู้ครับสู้ตลอดนะครับเพราะว่า
สู้ตลอดนะฮะ
สู้ตลอดนะ
ครับ
ถ้าไปถึงรอบห้าแสนเราตั้งใจทำอะไรครับสจครับ
เราจะนำเงินนี้ไปปรับปรุง
ฮะ
ศูนย์เด็กเล็กนะครับตอนนี้มันมีเด็กเล็กเยอะนะฮะแต่
ฮะ
มันเป็นแบบโดนยุงโดนอะไรกัดเราจะติดแอร์ฮะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
วันนี้เอางั้นผมไปคุยกับน้องบอยต่อเลยนะ
ครับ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 ใช่ครับ
<laughs> ไม่ต่างหรอกห้าคะแนนก็เหมือนไม่ตามมาแหละ ต่างไหม
กดดันเนี่ยกดดันใช่ไหมบอย
ต่างครับ กดดันครับ
กดดันนะ
เหงื่อแตกอะบอยเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆบอยห้าคะแนนนะบอยนะไหวนะ
<laughs>
ครับ
วันนี้ใครมาเชียร์บ้าง
มาแม่กับคุณยายครับ
คราวที่แล้วใครมาเชียร์บ้าง
น้องสาวครับ
น้องคนเดียวคราวนี้พาแม่พายายมาด้วยเต็มที่เลยนะฮะไหนไหนคุณแม่กับคุณยายฮะ
ไหนฮะ ไหนไหนไหนคุณยาย นี่คุณแม่คุณแม่คุณยายคุณแม่คุณยายน้อง
อ่าคุณแม่คุณยายคุณน้องนะฮะ ไหนแม่ลองให้กำลังใจลูกแบบเต็มเปี่ยมในการทำศึกครั้งนี้หน่อยจ้า
บอยสู้เขานะลูกนะทำให้ดีที่สุดแม่ดีใจมาก
นะ
เอาเอาน้องน้องสาวดีกว่าน้องสาว
เอาน้องสายอวยพรพี่
หนูขอให้พี่ทำให้เต็มที่ พี่ของหนูเป็นคนที่มีฝีมืออยู่แล้ว
เออ โอ้โห
หนูมั่นใจว่าศึกครั้งนี้พี่ของหนูต้องชนะแน่นอน
นี่
เอ้
นี่
ย
มามา
เดี๋ยว
เฮ้ยน้องน้องเก่งเฮ้ยน้องแก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนลักษณะบอย
น้องแกปะ
ลักษณะลักษณะบอยเนี่ยบอยคงประกวดร้องเพลงไงแต่น้องสาวบอยคงประกวดให้คำขวัญ
ใช่ เรียนเพลงอะไรมาครับ
คาถามหานิยมครับ
นี่เล่นของด้วย
ของใครของใคร
ของพ่อแอลยอดรักสลักใจครับ
ยอดรักสลักใจคาถามหา
คาถามหา
ที่เรา
นิยม
นิยม
อยู่ไหน
อะไรฮะ
ที่เราอยู่ไหนแจ็คกิ๊กที่เราอยู่ไหนจ๊ะ
เป็นเพลงช้าคาถามหานิยม
ครับครับครับ
มาฟังครับคนสุดท้ายของจังหวัดนครนายกตามอยู่ห้าคะแนนแต่ความมั่นใจเต็มเปี่ยมคาถามหานิยมจากน้องบอยเชิญ
สวัสดีครับ โอมจะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลงเสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าเบร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอมจะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญคือหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอ มมัวเป่าคาถามาอะไร แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
คนสุดท้ายแล้วนะครับเริ่มจากพี่ไฝเลยครับ
เนี่ยมันทำให้พวกเราหนักใจมากๆเลยนะร้อง
นะฮะ
อ่า
ร้องดีแล้วก็ลมยาวมากจริงๆถ้าเกิดถ้าเกิดเพลงนี้ประกวดแล้วก็เตรียมกับทางพี่นักดนตรีได้อีกนิดนึงนะ
ฮะ อืม
อ่า
เอาโอมยาวกว่านี้อีกหน่อยไปได้อีกแล้วจะเรียก
หมายถึงว่าลมก็ยังพอได้อีก
ยังมีอีกเป็นที่ที่โชว์ได้เลย
อ๋อ
ลองดูไหมลองดูไหม
ยาวไปยาวไปยาวไปยาวอีก
ยาวไปครับ
เขาอยากเอาแค่นี้พอ
โดยรวมโอเคหมดเลยผมไม่รู้จะติอะไร
อืม
อืม no comment นะ no comment
No comment หนึ่งคนคุณใจครับ
เข้าใจ
คือต้องขอบคุณทีมงานมากๆที่ให้ผมมาในรายการนี้
ครับ ครับ
ทำไมครับ
ผมมีความสุขมากเพราะว่าน้องๆที่นี่ร้องเพลงกันดีทุกคน
อืม
อืม
น้องบอย
ครับ
พี่ภูมิใจในตัวน้องสาวของน้องมาก
ยังไง
อ๋อ อ๋ออ๋อต้องภูมิใจในตัวเขาเหรอ
ยังไง เอาไอ้คนนี้
ชอบเขาไปประกวดคำขวัญมาฉันชอบ
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอ่อให้น้องเอางี้ฝึกไอไอโอมยาวนิดนึงอย่างที่พี่กบบอกจริงๆเมื่อกี้สั้นไป
เออ
ดนตรีเดี๋ยวพี่จะดูให้เมื่อกี้มันพี่แอบจับได้นิดนึงนะว่าเสียงของน้องแบบว่ามันมีเพี้ยนนะ
เดี๋ยว
ว่าเหรออ๋อมีเพี้ยนนิดหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
มันมีเพี้ยนเอาเอาอย่างนี้มันจะไม่เพี้ยนลองดูนะลองดู
จะทำให้ดูใช่ไหม ดูแบบไม่เพี้ยนนะดูแบบไม่เพี้ยน
ครับแล้วยาวกว่านั้นด้วยนิดนึงนะฮะ
อ่าเดี๋ยวอ่า
อายุ
พี่พี่คราวหน้าถ้ามันมาผมไม่มาถ้ามันมาผมไม่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มายังไงวันนี้
ไอ้นี่ก็ยิงจังเดี๋ยวเขาเรียกมาอีกเดี๋ยวเขาเรียกมาอีก
โอเคครับ
แหมยิงจังเลย
โอเค เรียกไปใช่ไหมฮะงั้นแค่นี้แหละจบพอ
อ่าคุณตั๊กครับคุณตั๊ก
ก็เห็นด้วยกับอาซ่งเขานะอาซ่งเขา
อาส้ม อาส้ม
อ่าเขาเป็นคนจีนไง
เออคงจริง
ชื่อไทยคือไก่แต่ชื่อทางจีนคืออาซ่ง
อ๋อเหรอถ้าชื่อจริงเต็มๆล่ะ
ส่ง
ซ่งไง
คุณตั๊กว่าไงคุณตั๊ก
อยากจะบอกบอยว่าพี่ชอบมันเลยยกเว้นโอมอันแรกอะ โอมอันแรกมันยังแกว่งแกว่งมันยังแบบไม่คือจริงๆแล้วเพลงนี้มันอยู่ที่คำนี้ขึ้นมาแล้วโอมมันต้องสะกดคนทั้งแบบทั้งฮอให้เหมือนต้องต้องคาถาจริงๆไม่มีดนตรีด้วยมันคือโอมแล้วโชว์เสียงเราเพียงๆว่า
อ๋อ อ๋อแสดงว่า เพราะว่ามันเป็นอาจจะเป็นคำแรก
แล้วมันต้องไม่ผิดคีย์ด้วย
โอ มไม่ใช่ไม่ใช่แบบ
โหโอมเก่งมากเลยอะ
พอแล้ว โอเคเท่านี้แหละแล้วบอยโอเคหมดเลย
โอเคนะโอเคนะ
โอเคหมดนะพี่แอดครับ
กดดันนะตามห้าคะแนนเนี่ยเหมือนกับ เราวิ่งผลัดเป็นไม้สุดท้าย ออกสตาร์ทเท่ากันเลยส่งไม้เท่าๆกันเลย
กำลังจะ อ่า
อื
เนี่ย
ม
แล้วเราทำก่อนร้องก่อนต้องกดดันเขาต้องกดดันวิมให้ได้
เออแสดงว่าพี่เห็นว่าอันนี้อาจจะทำรู้สึกว่าได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่
ใช่ไหม อ่าดูเหมือนเหมือนเหมือนกล้ากล้ากลัวไม่กล้าออกอาวุธน่ะ
อ๋อ อืมอืม
ใช่ไหมเหมือนนักมวย
ไม่กล้าออกอาวุธยกสุดท้ายนี่ยังไม่ออกอาวุธเลยเออ
จับ ใช่ ใช่เพราะว่าเราเป็นคนสุดท้ายแล้วถ้าเราทำได้ดีก่อนกดดันเขาแน่นอนห้าคะแนนนี่ไม่มีความหมาย
อืม ต้องลุ้นต้องลุ้นต้องลุ้นพี่ชม
อืม พี่ชมครับ
พี่ชม
ผมไม่เชื่อ
อืม
ว่า
ไม่เชื่อในสิ่งที่เขาร้อง
อืม
เพราะว่าเขายังไม่ได้หลอมเอาความรู้สึกของตัวเองไปกับเนื้อหาของเพลงได้ได้จริงๆ
อืม
มันก็ขึ้นมาอย่างที่บอกอะ วรรคแรกของน้องเติ้ลทุกคนฮือเลย
อืม
เชื่อว่าเขาเป็นอย่างนั้น
อ่าพอขึ้นมาปั๊บรู้สึกเลย
อ่า
เหมือนกันอย่างที่ตั๊กบอกก็คือว่า ถ้าโอมเขาโอม จะเป่าคาถามหาระรวย
เฮ้ย
หมายความว่า
อันนี้ก็โอมเก่งเหมือนกันว่ะ
คำแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวตัดสินเลยว่า
ฮะ
คนจะเชื่อหรือเปล่า แต่ว่าในเรื่องอื่นๆเนี่ยเขาทำได้ดีอยู่แล้ว
อืม
อืม
มาตรฐานเขาสูง
เอาละครับซึ่ง
เอาละเอาละ
ซึ่งจริงๆแล้วพอมาถึงรอบนี้แล้วนะครับอย่างที่บอกว่าอาจจะต้องผลักดันตัวเองให้เหนือกว่ามาตรฐานอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าคะแนนยังตามอยู่แค่ห้าคะแนนเท่านั้นเอง
ตอนนี้มีความหวาดเสียวเกิดขึ้นเพราะว่ามีทั้งคำชมและมีทั้งคำแนะนำ
เออนะอ้าว
จะเป็นอย่างไรก็ต้องตัดสินที่คนสุดท้ายของฉะเชิงเทรา
น้องวิมนะฮะ
น้องวิมนะครับต้องมาดูในช่วงหน้าว่าร้องออกมาเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ
มาถึงช่วงลุ้นโชคกับทำใช้พานาโซนิกฉลอง ห้าสิบ ปี พลังให้ความสุข และวันนี้นะครับเป็นการแจกรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท ซึ่งผมเองนะครับรู้สึกตื่นเต้นแทน คนที่จะได้รับทองมูลค่า หนึ่งล้านบาทนะครับ โชคดีต้อนรับปีใหม่ สองห้าห้าห้า และวันนี้ก็ต้องขอเรียนเชิญคุณวิทูลเหล่าวีรกุลตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนงานกลุ่มผลิตภัณฑ์พลังงาน บริษัทพานาโซนิกฟิวเซลประเทศไทยมามอบให้กับผู้โชคดีครับ ผู้โชคดีอยู่ในมือผมแล้วนะครับ มาจากจังหวัดพิจิตรครับ คุณธวัชชัยชูประสิทธิ์ครับ โอ้ยินดีด้วยนะครับ และแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ เราจะจับรางวัลมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสิบ รางวัลนะครับ ซึ่งรายชื่อปรากฏอยู่หน้าจอตอนนี้แล้วครับสำหรับรางวัลอื่นๆติดตามได้จากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ส่งชิ้นส่วนมาร่วมกิจกรรมดีๆของเรานะครับ
และแน่นอนนะครับ ติดตามกิจกรรมดีๆได้อีกกับถ่านไฟฉายพานาโซนิ
พานาโซนิก
ก